สบายดี ทุกคน วันนี้ก็มาพบกับกี้อีกแล้วนะคะ กี้สาวคำม่วนนะ วันนี้ที่บ้านกี้อากาศ เย็นมากเลย 18 องศา แต่ยังไม่ถึงกับว่ามี หมอกลงอ่ะ วันนี้อากาศเย็นจริงๆ เย็นแบบ ต้องจิบน้ำขิงอ่ะ ทำให้ร่างกายอบอุ่นกันนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมหน้าบ้านนะ ว่าอากาศเย็นจริงๆ ไม่หนาวก็คิดดูดิ เวลา 6:42 อุณหภูมิ 18 องศาจ้า อ่ะ เราไปชมกันเลย เราก็มาเดินเล่นทุกๆเช้าของวันหยุดเนี่ยนะคะ เพราะว่าเราชอบมาสัมผัสอากาศเย็นแบบเย็นสดชื่นน่ะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะ ดูเดินชมสวน ชมความแห้งแล้ง <laughs> โอ้ยไม่ใช่ดิ ก็ยังไม่ได้รดน้ำอ่ะ นี่มันหน้าหนาวอ่ะ มันก็ต้องแห้งแล้งเป็นธรรมดาเนาะ สวนเล็กๆนะคะ สวนเนื้อที่ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น นี่นะคะ เราก็จะมาเดินชมสวน เดินไปเรื่อยๆนะ มันจะย้อนแสงหน่อยๆ สวนบ้านเราเอง นี่มันต้นลองกอง ต้นสูงๆนี่ก็จะเป็นต้นอะโวคาโดนะคะ แล้วก็มีพวกแบบไม้ใบสวยงาม โกสน ทุเรียน เนี่ย โกสนใบหลายๆสี แม่แฟนชอบปลูกไว้มันสวยมากเลย แบบถ้าวันไหนมีหมอกลงอ่ะ มันจะมีน้ำค้างเกาะที่ใบของมันนะคะ มันก็ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะ เรามีต้นมะม่วงมั้ยนะ ต้นมะม่วงต้นใหญ่กว่าเราแหละ ต้นสูงด้วย หญ้าก็จะรกหน่อย เพราะว่ายัง ไม่ได้จัดการมันเป็นระเบียบเรียบร้อย ยังไม่ได้ตัดเลย ตรงนี้ต้นมะพร้าว อ่ะ มาดูโกสนฝั่งนี้บ้าง เนี่ย อันนี้ต้นกล้วย กล้วยรู้สึกว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้า เนี่ย ตอนนี้เวลา 6:50 พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ 6:50 ที่บ้านเราพระอาทิตย์เพิ่งจะเริ่มขึ้น เนี่ยก็เห็นแสงแดด จางๆ กับอากาศเย็น อันนี้เป็นทางเข้าบ้านเรานะคะ มีรั้วชะอม แบบอยู่แบบบ้านนอกบ้านนอกอ่ะ <laughs> เราก็จะพาเดินชมไปเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นต้นหมาก หมากประดับมั้ง ไม่แน่ใจว่าหมากกินได้หรือเป็นหมากประดับ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ แต่ว่าดอกมันสีสวยดี ดอกสีเหลืองๆ นี่ ลูกสมุนเรามาละ ยามันเลอะสีเนียนอย่าตะกุย ดูดีใจดีใจกัน มาละเด็กๆ อย่ากระโดด มันเลอะ มันเลอะ ไม่เอา ไม่เอาครับ ไม่เอา อันนี้ก็จะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นเวลา7โมงนะคะ 7โมงตรงนะ ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ อากาศดีมากเลยวันนี้ เด็กๆเราก็จะมาวิ่งเล่นหน้าบ้านกันทุกเช้าเลยค่ะ วิ่งเล่นก่อนไปทำงาน ทำงานเข้าสวนค่ะ วันหยุดก็เข้าสวน พ่นยาใส่ปุ๋ย ตัดหญ้า ค่าน้ำ หรือให้น้ำทุเรียนเงาะ มังคุดอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เด็กๆก็จะมาการหยอกกันจุ๊บกัน เป็นโมเมนต์ที่น่ารักในระดับหนึ่งนะคะ ดู เรียกมองกล้องก็ไม่ยอมมอง <laughs> ทองดีเขาชอบนอน อ้วนแล้วนอนเก่ง อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนจ้า